เป็นไปได้ยังไง รถไฟฟ้าของไทย สะอาดกว่าที่บ้านผม กรุงเทพโคตรเจริญ นึกว่ากำลังอยู่นิวยอร์กเสียอีก เมื่อวัยรุ่นเคราย้อยชาวอังกฤษ ได้เดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก และได้เห็นกรุงเทพด้วยตาของตนเอง ซึ่งก่อนหน้าที่เขาจะมา เคยเห็นกรุงเทพผ่านวิดีโอและสื่อของตะวันตกเท่านั้น แต่พอเห็นของจริงถึงกับเอ่ยปากนี่มันนิวยอร์กชัดๆ ไม่เชื่อเลยว่าจะทันสมัยและเจริญมากขนาดนี้ ไปดูกันเลยว่าหนุ่มวัยรุ่นอังกฤษคนนี้ จะตื่นเต้นในการมาไทยครั้งแรกแค่ไหนนะครับ โดยวัยรุ่นคนนี้เขาชื่อชาลีและมีชื่อช่องว่าชาลีวีล็อก และตอนที่ชาลีอยู่ที่สนามบินเขาก็บอกว่า ตอนนี้เขาก็มาถึงประเทศไทยแล้ว เขาตื่นเต้นมาก ตอนนี้จะเป็นวิดีโอแรกที่จะพาทุกคนไปเยี่ยมชมประเทศไทย เพราะเป็นการมาครั้งแรกของเขา ซึ่งชาลีต้องการแลกเงินแล้วก็อยากได้ซิม เพื่อเป็นการติดตัวไปใช้ในประเทศไทย และชาลียังรู้อีกว่าชั้นใต้ดินของสนามบินสุวรรณภูมิ มีสถานีแอร์พอร์ตลิงก์อยู่เพื่อเดินทางไปยังใจกลางเมืองของกรุงเทพนั่นเอง เขาเองก็พอรู้อยู่บ้างว่าอัตราแลกเปลี่ยนข้างล่างนี้จะดีกว่าที่อื่น และหลังจากที่เขาแลกเงินเสร็จเขาก็บอกว่า ตอนนี้เขามีเงินบาทแล้ว และจะไปซื้อตั๋วขึ้นรถไฟกัน ซึ่งสำหรับค่าตั๋วโดยสารนั้นอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท เขาบอกว่า เป็นการเดินทางเที่ยวเดียวที่ถูกมากประหยัดมาก ถ้าเทียบกับเงินปอนด์แล้วแค่หนึ่งปอนด์เท่านั้นเอง สำหรับตอนนี้เงินปอนด์จะอยู่ที่ สี่สิบสอง บาท ถ้าเทียบกับเงินอังกฤษแล้วก็คงจะแค่หนึ่งบาทของเขานั่นเองนะครับ ถึงทำให้เขาตกใจกับราคาของรถไฟฟ้าของไทย เพราะสำหรับเขาแล้วมันก็ถูกจริงๆเลยนะครับ หลังจากนั้นชาลีก็ได้มาซื้อตั๋วเพื่อจะเดินทางไปยังราชปรารภ เขาบอกว่าโรงแรมของเขาอยู่แถวนั้น และชาลียังได้บอกว่า เขามั่นใจว่าราคาตั๋วนี้จะถูกที่สุดในการเดินทางเข้าเมือง ซึ่งตอนที่เขาเลือกสถานีปลายทางนั้น ราคาอยู่ที่แค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นเอง เขาบอกว่าดูสิเพื่อนๆมันคุ้มสุดๆถูกมากจริงๆ และหลังจากที่ซื้อตั๋วเสร็จเขาก็ได้เหรียญโทเค็นออกมา ชาลีก็บอกว่าโอ้นี่มันเป็นเหรียญโทเค็นไม่ได้เป็นตั๋วแต่อย่างใด และตอนที่เขาเดินมาเพื่อจะเข้าไปยังสถานีรถไฟ เขาก็สับสนกับการใช้บริการของรถไฟไทยเป็นครั้งแรกอยู่เล็กน้อย เพราะว่าตอนที่เขาจะเข้าไปในสถานี เขาก็ไม่รู้ว่าจะใช้เหรียญโทเค็นนี้อย่างไร ชาลีเองก็ถึงกับแปะผิดเป็ดถูกไปหลายครั้ง แต่ในที่สุดเขาก็สามารถเข้าไปในสถานีรถไฟของไทยได้ ก็เป็นครั้งแรกของเขาที่ใช้บริการรถไฟของไทยนะครับ และตอนที่ชาลีเดินเข้ามาในสถานีรถไฟเขาก็บอกว่า โอ้เพื่อนๆดูนี่สิ นี่มันของดีจริงๆ สถานีรถไฟของไทยนั้น มันสวยงามมากมันเยี่ยมมาก และตอนที่ชาลีอยู่ในขบวนรถไฟ เขาก็ได้เห็นบรรยากาศด้านใน ก็ทำให้เขารู้สึกทึ่งเป็นอย่างมาก เพราะรถไฟของไทยมันเงียบมากสะอาดจริงๆ และตอนที่เขามองออกไปด้านนอกหน้าต่าง ภาพที่อยู่ตรงหน้าชาลีนั้น มันก็สวยงามจริงๆ เพราะภาพตรงหน้าของเขาเป็นภาพตึกสูงของกรุงเทพตัดกับขอบฟ้าสีทอง และมีพระอาทิตย์กำลังตกดิน เป็นภาพที่สวยงามอย่างยิ่ง มันก็ทำให้เขาประทับใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ และหลังจากที่ชาลีมาถึงสถานีปลายทางแล้ว เขาเดินออกมาข้างนอก เขาก็เห็นภาพบรรยากาศของกรุงเทพในครั้งแรกในชีวิตของเขา ชาลีถึงกับอุทานว่า โอ้ my god โอ้พระเจ้า กรุงเทพนี้มันสวยงามมากจริงๆ มันยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เขาไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต เขารู้สึกทึ่งมากจริงๆเลยนะครับ
Oh my God, look at this. We're finally here. This is literally, this is just one tiny little snippet of Bangkok. I'm, I'm absolutely in awe.
และตอนที่ชาลียืนอยู่ด้านล่างของสถานีรถไฟฟ้าเขาก็บอกว่า ที่นี่มันสุดยอดมากเขารู้สึกทึ่งสุดๆกับเมืองนี้ และชาลียังได้พูดต่อว่าที่จริงแล้วเขาตั้งใจจะมาที่นี่เมื่อหลายปีแล้ว แต่ตอนนี้เขาได้อยู่ที่นี่แล้ว และเขาเองก็ได้พูดกับกล้องว่าทั้งหมดนี้ต้องขอขอบคุณพวกคุณ มันเป็นความผิดของพวกคุณที่พาผมมาอยู่ที่นี่ สำหรับตรงนี้เขาก็หมายความว่าแต่ก่อนเขารู้จักกรุงเทพ และเห็นภาพของกรุงเทพจากวิดีโอของคนอื่น มันก็ไม่ได้เห็นภาพทั้งหมดของกรุงเทพ แต่ตอนนี้เขามาอยู่ที่กรุงเทพแล้ว เขาก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนนั่นเองนะครับ และไม่รู้ว่าประเทศไทยพัฒนาไปไกลมาก มีโครงสร้างพื้นฐานอย่างดีเยี่ยม มีรถไฟฟ้าเชื่อมต่อกันอย่างลงตัวเป็นใยแมงมุม ผ่านไปทุกที่ทุกแห่งในกรุงเทพ มันก็ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยจริงๆนะครับ และต่อมาชาลีให้ดูอุณหภูมิของกรุงเทพในโทรศัพท์ของเขา เขาบอกว่าตอนนี้ในโทรศัพท์อุณหภูมิ สามสิบ องศา แต่อุณหภูมิจริงๆไม่เป็นเช่นนั้นเลย สำหรับช่วงเวลาที่ชาลีบอกนั้น ก็น่าจะเป็นช่วงที่กรุงเทพและประเทศไทย มีอากาศหนาวเย็นกว่าปกติกว่าในหลายปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ และชาลียังบอกอีกว่าอากาศในมือถือ สามสิบ องศา แต่อากาศจริงๆอาจจะอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเลยจริงๆ มันก็ทำให้เขารู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นชาลีก็ได้เดินทางไปยังโรงแรมของเขา ชาลีก็ได้เปิดให้ดูภาพวิวบรรยากาศตอนกลางคืนของกรุงเทพ เพราะว่าเขามาถึงก็ใกล้จะค่ำแล้ว เขาบอกว่าภาพบรรยากาศตรงนี้มันสุดยอดมากมันสวยจริงๆ และตอนที่เขาอยู่ในห้องของโรงแรมนั้นเขาก็บอกว่า เดี๋ยวจะพาลองไปชิมอาหารบางอย่าง ซึ่งอาหารสิ่งนี้ มันเป็นสิ่งที่โด่งดังไปทั่วโลก ใครมาประเทศไทยก็ต้องมาลองอาหารชนิดนี้ ซึ่งอาหารที่เขาบอกนั้นก็คือขนมปังปิ้งชีสและแฮมนั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีขายอยู่ในเซเว่นของไทยนั่นเอง ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าขนมปังชีสนี้เป็นอาหารธรรมดาธรรมดาของคนไทย แต่สำหรับชาวต่างชาติแล้วเป็นอาหารที่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับ เพราะว่ามันทั้งอร่อยและก็ถูกอีกด้วย เพียงแค่หนึ่งดอลลาร์เท่านั้นเอง มันก็ทำให้ชาวต่างชาติติดอกติดใจขนมปังชีสนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นชาลีก็ลงมาจากโรงแรมเพื่อไปยังเซเว่น และตอนที่ชาลีอยู่ในเซเว่นเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า เขาไม่เคยเข้าเซเว่นของไทยมาก่อน มีของกินของใช้อยู่เต็มไปหมด เขายังได้รีวิวสินค้าต่างๆอีกหลายอย่าง และตอนที่เขาเดินมาถึงตู้ขายน้ำดื่มอยู่นั้น ชาลีก็ได้พูดขึ้นมาว่า โอ้ดูนี่สิน้ำดื่มแค่ราคา สิบสี่ บาท มันเท่ากับ สามสิบ เพนนีเท่านั้นเอง ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสำหรับน้ำดื่มในต่างประเทศนั้น ราคาแพงมากๆ บางที่นะครับ ขวดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทถึง สองร้อย บาทเลย และก็จะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆนะครับ หนึ่งร้อย เพนนี ก็เท่ากับ หนึ่ง ปอนด์ของอังกฤษ หรือ หนึ่ง บาทของเขา ถ้าเปรียบเทียบกับ หนึ่ง บาทของไทย น้ำดื่มก็ขวดละ ยี่สิบห้า สตางค์เท่านั้นเอง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมชาลีถึงรู้สึกทึ่งกับราคาน้ำดื่มของไทยที่ถูกมากนั่นเองนะครับ และในที่สุดเขาก็ได้ขนมปังแฮมชีสชื่อดังของไทยแล้ว เขาก็จะลองกินดูว่ามันจะมีรสชาติเป็นอย่างไรนะครับ และชาลียังบอกว่าขนมปังชีสนี้มันแค่ราคา ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ซึ่งมันเป็นราคาที่ถูกมากถูกจริงๆเลยทีเดียว ชาลีเองก็รู้สึกตื่นเต้นกับเซเว่นของไทยเป็นอย่างมาก เขาใช้เวลาเลือกซื้อของอยู่ในเซเว่นอยู่นานมากเลยทีเดียว เพราะในเซเว่นของไทยมีอาหารให้เลือกกินอย่างมากมาย แต่หลังจากที่ชาลีได้ของทั้งหมดแล้ว เขาก็กลับมาที่โรงแรม หลังจากที่เขากินเข้าไปคำแรก เขาก็บอกว่าโปมันดีมาก แต่ว่าเขาจะไม่โกหก ขนมปังชิ้นนี้เหมือนไม่มีอะไร แต่มันอร่อยที่สุด อร่อยสุดๆไปเลยนะเพื่อน ต่อจากนั้นชาลีก็ได้ลองกินกะเพราเนื้อโคขุนคั่วพริกแห้งดู เขาบอกว่าจะลองกินดูว่าจะเป็นอย่างไร แต่หารู้ไม่ว่านี่คือหายนะของฝรั่งเลยทีเดียว เพราะว่าข้าวกระเพรานี้มันจะมีรสชาติเผ็ดเป็นอย่างมาก แต่หลังจากที่เขากินเข้าไปคำเดียวเท่านั้นแหละ มันถึงกับทำให้เขาอยู่ไม่เป็นสุข ถึงกับผิวปากออกมาเลยทีเดียว และเขาก็ได้พูดเชิงประชดประชันว่า โอ้เพื่อนดูนี่สิ เขาแถมพริกมาให้เยอะเลยทีเดียวในกล่องนี้ พริกมันเยอะเกินไป แต่ว่ามันก็อร่อยจริงๆ แต่เขาก็กินไปคำเดียวเท่านั้น ยังไม่ได้กลืนลงไปเลย ชาลีก็บอกว่าเขากินไม่ได้แล้ว มันเผ็ดเกินไป หลังจากที่เขากินอาหารเสร็จ เขาก็ได้อธิบายถึงเซเว่นของไทยว่า เซเว่นของไทยมันสุดยอดมากจริงๆ ที่นี่มีอาหารอยู่เต็มไปหมด และชาลีได้บอกว่าเขาได้ซื้อของไปหลายอย่างมาก แต่ราคามันก็ถูกมากจริงๆ มันคุ้มค่าสุดๆ เซเว่นของไทยมันน่าทึ่งมาก ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต และวันต่อมาชาลีก็จะไปเที่ยวที่กรุงเทพต่อ เขาบอกว่าวันนี้เขาจะไปหลายที่ และเขาจะไปตัดผมอีกด้วย จะไปตัดผมให้มันกลมกลืนกับคนไทยหน่อย เพราะว่าตอนนี้เขามีหนวดเคราและผมที่รุงรังเป็นอย่างมาก และเขาจะไปกินอาหารชื่อดังของเมืองไทย ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเอง เขาอยากจะรู้ว่ามันจะมีรสชาติเป็นอย่างไร เพราะชื่อเสียงของข้าวเหนียวมะม่วงของไทย มันดังไปทั่วโลกเลยจริงๆ และชาลีเองก็จะแวะไปดูซอยคาวบอยอีกด้วย เพราะซอยคาวบอยนั้นก็มีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนกัน และตอนที่ชาลีกำลังเดินไปร้านตัดผมเขาก็บอกว่า ตอนนี้อากาศเมืองไทยดูในโทรศัพท์ สามสิบเอ็ด องศา แต่อากาศตอนนี้มันไม่ได้เป็นเหมือนในโทรศัพท์เลย มันรู้สึกเย็นมากกว่า และต่อมาชาลีก็จะไปใช้บริการของระบบขนส่งสาธารณะของไทย เขาก็อยากจะรู้ว่าระบบรถไฟฟ้าของเมืองไทยนั้น มันจะดีแค่ไหน และระหว่างที่ชาลีอยู่สถานีรถไฟนั้น เขาก็บอกว่า ดูราคาตั๋วนี้สิเพื่อน ราคามันแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้น มันเท่ากับเมื่อวานที่เขานั่งรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์มาเลย ราคามันถูกจริงๆ ราคาตั๋วโดยสารอยู่แค่หนึ่งปอนด์เท่านั้นเอง มันถูกมากจริงๆเลยนะครับ และตอนที่เขาได้ตั๋วรถไฟออกมานั้น เขาบอกว่ารถไฟ บี ที เอส ไม่ได้เป็นเหรียญโทเค็นเหมือนรถ Airport Rail Link ตอนนี้เขาได้เป็นบัตรโดยสารมา และชาลีก็ได้เข้าไปในรถไฟ บี ที เอส ของไทยอย่างง่ายดาย เพราะว่าเขามีประสบการณ์แล้วในเมื่อวานนั่นเองนะครับ และตอนที่ชาลีกำลังเดินขึ้นไปที่ชานชาลาของรถไฟ ชาลีได้พูดขึ้นมาคำหนึ่ง คุณรู้ไหมว่าเขาชอบสิ่งหนึ่งในกรุงเทพเป็นอย่างมาก ที่นี่พวกเขาทำความสะอาดทุกอย่างให้ใหม่อยู่เสมอ สะอาดอย่างหมดจดเลยทีเดียว เขาได้บอกอีกว่าไม่ว่าคุณจะไปห้างสรรพสินค้า หรือร้านค้า หรือสถานีรถไฟ หรืออะไรก็ตามทุกแห่งมันสะอาดเอี่ยมมาก และเขาก็ชอบมันมากจริงๆเลยนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าในกรุงเทพของประเทศไทยในตอนนี้ มีการจัดเก็บขยะได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา กรุงเทพของประเทศไทยมีขยะอยู่เต็มพื้นเต็มถนนเต็มไปหมด แต่ตอนนี้ก็สามารถจัดการเรื่องนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยกับประเทศในยุโรป หรือแม้แต่อเมริกาแล้ว ประเทศไทยนั้น ชนะเรื่องความสะอาดแบบขาดลอยเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยเห็นภาพรถไฟของอเมริกาและอังกฤษ หรือใครเคยไปเที่ยวในแถบยุโรปนั้น ก็ต้องบอกว่า คุณต้องรู้สึกภูมิใจกับรถไฟของไทยเป็นอย่างมากอย่างแน่นอน เพราะมันทั้งสะอาด เย็นสบาย และคนไทยยังมีระเบียบวินัย ในการใช้บริการอีกด้วยนะครับ และหลังจากที่ชาลีออกมาจากสถานีแล้ว เขาก็บอกว่า ตอนนี้เขาหิวมาก จะไปหาอะไรกินบ้าง อาจจะเป็นพวกหมูปิ้งเสียบไม้ก็เป็นได้ และต่อมาเขาก็ได้เดินมาเจอกับศูนย์อาหารแห่งหนึ่ง ชาลีก็เดินดูไปรอบๆว่าจะมีอะไรกินบ้าง และชาลีก็ได้เดินมาเจอกับร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่ง เขาก็บอกว่าร้านนี้มีรูปภาพที่น่ากินมาก เขาจะลองสั่งมาดูว่าจะมีรสชาติเป็นอย่างไร และต่อมาเขาก็ได้ลองกินข้าวมันไก่ แบบไก่ทอดไปหนึ่งคำ เพียงเขากินไปคำเดียวเท่านั้น เขาก็ต้องพูดออกมาว่า โอ้มันอร่อยสุดยอดไปเลย และระหว่างที่ชาลีกินอยู่นั้น เขาก็ได้พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า กรุงเทพนั้นมันใหญ่โตมากจริงๆ เขาประเมินต่ำไป ซึ่งตรงนี้เองเขาคงเคยเห็นภาพของกรุงเทพผ่านวิดีโอเท่านั้น แต่พอมาเห็นของจริงเขาก็ต้องตกใจกับความใหญ่โตอลังการ และทันสมัยของกรุงเทพเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับ และหลังจากที่ชาลีกินข้าวเสร็จแล้ว เขาก็เดินไปต่อเพื่อจะไปตัดผม เขาได้เดินมาถึงร้านตัดผมแห่งหนึ่ง ชื่อร้านสำเร็จบาร์เบอร์ ชาลีก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปตัดผม ให้มันกลมกลืนกับคนไทยเสียหน่อย และหลังจากที่เขาตัดผมเสร็จแล้ว ชาลีก็ได้บอกว่า ช่างที่นี่ตัดผมได้อย่างสุดยอด มันยอดเยี่ยมมากจริงๆ ชาลียังได้บอกอีกว่า เขาก็ไม่ได้คุยกับช่างตัดผมมากสักเท่าไหร่ เพราะช่างตัดผมพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ พูดได้แต่คำว่า Happy New Year เท่านั้นเอง แต่ว่าหลังจากที่ตัดเสร็จ เขาก็ได้ให้ทิปไป เพราะเขาทำได้ดีจริงๆ หลังจากนั้นชาลีก็บอกว่า เขาจะลองไปหากินข้าวเหนียวมะม่วงดูว่าจะมีรสชาติเป็นอย่างไร เขาเองก็จะใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะของไทยเหมือนเดิม เพราะว่ามันทั้งสะดวกสบาย ราคาถูก แล้วก็ไปได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ชาลียังบอกอีกว่า เดี๋ยวตอนเย็นๆ เขาจะไปเดินเล่นแถวซอยคาวบอย จะดูว่าที่นั่นจะมีบรรยากาศเช่นไร และตอนที่เขามาถึงสถานีปลายทางแล้ว ชาลีได้เดินลงมาด้านล่างของสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ซึ่งภาพบรรยากาศที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้านั้น มันก็ทำให้เขาถึงกับตะลึงเลยทีเดียว เพราะบริเวณที่เขายืนอยู่นั้น มันมีบรรยากาศที่สุดยอดเลยจริงๆ มีรถอยู่เต็มท้องถนนไปหมด ชาลีก็ได้พูดขึ้นมาว่า ตอนนี้เขารู้สึกเหมือนว่าเขาอยู่ที่นิวยอร์กของอเมริกามากกว่าอยู่เมืองไทยเสียอีก บรรยากาศมันสุดยอดมากเลยจริงๆนะ ครับ
Cool, I feel like I'm back in N Y C, baby. Damn. It's giving me proper N Y C vibes. Anyway.
และชาลีก็ได้พูดขึ้นมาว่า ตอนนี้เขาก็หิวแล้ว เขาจะไปหากินผัดไทยและข้าวเหนียวมะม่วงกิน เดี๋ยวเขาจะไปดูว่าที่ไหนมีขายบ้าง ตอนนี้เขาหิวมาก เขาหิวแทบจะเป็นลมเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นชาลีได้เดินเข้ามาในห้างเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด เขาก็บอกว่า ดูสิที่นี่การตกแต่งเหมือนอยู่ที่ลอนดอนของอังกฤษ ไม่มีผิดเพี้ยนเลยทีเดียว ช่วงที่ชาลีเดินอยู่นั้น เขาก็ให้ดูร้านค้าต่างๆ เขาบอกว่า ที่นี่มันยิ่งใหญ่มาก มันตกแต่งได้สวยงามมาก ดูเขาตื่นเต้นกับห้างนี้มากเลยจริงๆนะครับ หลังจากนั้นชาลีก็ได้เดินมาถึงศูนย์อาหาร และเขาก็ได้ยินมาว่าศูนย์อาหารแห่งนี้ไม่ได้ใช้เงินสด ต้องแลกคูปองในการซื้อสินค้า และหลังจากที่เขาได้เดินหาที่แลกคูปองอยู่พักใหญ่ จนในที่สุดชาลีก็ได้เจอเคาน์เตอร์แลกเงิน แล้วเขาก็ได้เดินเข้าไปพูดคำว่าสวัสดีครับ และชาลีก็ได้บอกพนักงานว่า เขาต้องการแลกเงิน สองร้อยยี่สิบ บาท ชาลีก็ได้ถามพนักงานต่ออีกว่า ถ้าเขาใช้ไม่หมด สามารถมาแลกกลับได้ใช่ไหม พอเขาได้ยินว่าแลกกลับได้ เขาก็บอกว่าโอเคขอบคุณมาก งั้นใส่เข้าไป สองร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งช่วงนี้เองชาลีก็ได้พูดภาษาอังกฤษสำเนียงแบบบริติช สำเนียงแบบท้องถิ่น แบบรัวๆทีเดียวเลยนะครับ
สวัสดีครับ Uh, just one card, please. I'll put two twenty. If I don't spend it, can I bring it back and then get the cash back? Okay, perfect. Yeah, I'll just uh, put two twenty on it then, please. Thank you. Lovely. Thank you very much.
และหลังจากนั้นชาลีก็ได้สั่งผัดไทยมากินหนึ่งจาน หลังจากที่เขากินเข้าไปเขาบอกว่ามันอร่อยมาก และช่วงนี้เองชาลีได้บอกว่าเหตุผลที่เขามาเมืองไทยก็เพราะว่า อาหารที่นี่ถูกมาก อาหารมีราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ และต่อมาเขาได้ไปสั่งข้าวเหนียวมะม่วงมาหนึ่งจาน ชาลีเองก็อยากจะรู้ว่าข้าวเหนียวมะม่วงของไทยมีรสชาติเป็นอย่างไร และหลังจากที่เขากินไป ชาลีก็บอกว่ามันอร่อยดีนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ชอบมันมากมาย มันก็กินได้เป็นอาหารที่อร่อยดี และต่อมาชาลีได้เดินไปเจอกับร้านขายขนมปังสังขยา เขาก็อยากลองว่าจะมีรสชาติเป็นอย่างไร ชาลีก็เลยซื้อมาสองชิ้น และหลังจากที่เขากัดเข้าไปหนึ่งคำ เขาถึงกับทำตาโตเลยทีเดียว ชาลีบอกว่ามันอร่อยสุดยอดมากอร่อยจริงๆ อร่อยมากจนเขาถึงกับพูดผิดพูดถูก เขาบอกว่า ขนมปังชิ้นนี้ สี่สิบห้า ปอนด์ เอ้ยไม่ใช่ สี่สิบห้า บาท สี่สิบห้า บาทไทย และหลังจากที่กินเสร็จเขาก็ได้เดินมาถึงถนนซอยคาวบอย ชาลีบอกว่าเขามาซอยคาวบอยนี้เพื่อต้องการแค่เดินเล่น และชมกับบรรยากาศเท่านั้นไม่ได้มาทำอย่างอื่นนะ แต่ระหว่างที่ชาลีเดินอยู่นั้น เขาก็บอกว่ารู้สึกได้กลิ่นบางอย่าง และชาลีก็ได้พูดขึ้นมาว่าไม่ใช่กลิ่นที่พวกคุณคิดนะครับ และต่อมาเขาก็เดินมาเรื่อยๆ ชาลีก็ได้พูดว่า ตอนนี้อาจจะไม่ค่อยมีคน เพราะว่าเพิ่งจะมืดเอง แต่ว่าถ้าหากเป็นช่วงดึกๆ อาจจะครึกครื้นกว่านี้ และชาลีก็ได้เดินชมบรรยากาศทิวทัศน์ของซอยคาวบอยไปเรื่อยๆ ที่นี่ก็มีการตกแต่งประดับร้านต่างๆ อย่างสวยงาม มีแสงไฟที่น่าตื่นตาตื่นใจ ก็ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ชาลีก็พูดต่ออีกว่า คุณก็รู้ว่าที่นี่เป็นย่านโคมแดง คุณก็รู้หมายถึงอะไร และในตอนสุดท้ายเขาก็เดินมาถึงท้ายซอย เขาก็บอกว่าตอนนี้มันยังไม่คลึกครื้นเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณมาสี่หรือห้าทุ่ม อาจจะมีคนเยอะมากกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของหนุ่มชาวอังกฤษ ที่ได้มาเที่ยวเมืองไทยเป็นครั้งแรก หลังจากที่เคยได้เห็นเมืองไทย ผ่านรูปภาพและวิดีโอของคนอื่นเท่านั้น พอมาเห็นของจริงถึงกับเอ่ยปาก เมืองไทยพัฒนาได้อย่างสุดยอด เมืองก็ทันสมัย และสะอาดไปทุกที่ รถไฟฟ้าของไทย ก็ดีกว่า และสะอาดกว่าที่บ้านของเขาอย่างมากมายนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็น จากช่องร้อยล้านคอมเมนต์ได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ